ครับผมสวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Like sara นะครับ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เราก็ยังพาทุกคนนะครับมาชมกับบรรยากาศนะครับ ภาพรวมความสนุกสนานของรางวัลมากมายกับ Isuzu Siam City Exclusive Test Drive นั่นเองนะครับผมเปิดประสบการณ์ความท้าทายแบบใหม่ในการขับขี่นั่นเองนะครับผมซึ่งงานของเราในวันนี้นะครับก็จะมีนะครับการโชว์รถนะครับของ Isuzu เนี่ยอยู่ด้วยกัน เจ็ด คัน แต่ เจ็ด คันนี้คือบอกเลยว่าแต่งครบแต่งซิ่งแต่งเท่นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันแล้วกันนะครับผมอาส่วนด้านหลังของเรานี่ตัวนี้ต้องแนะนำเลยนะครับ นี่คือโฉมใหม่ของเราเลยนะครับสำหรับ New Isuzu D-Max โฟร์ บาย โฟร์ นะครับซึ่งมาพร้อมกับสีใหม่ ไฟหน้าใหม่ ไฟท้ายใหม่ ระบบนะฮะเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับยังมีเนี่ยเรื่องของเบาะเนี่ย Coolmax ด้วย คือไม่ว่าจะจอดตากแดดนะฮะนานขนาดไหนรับรองว่าพอเราขึ้นรถไปเนี่ยก้นของเราไม่ร้อนอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ชุดแต่งของเขาเนี่ยครบหมดเลยนะแล้ววันนี้เนี่ยเรามีบูธนะครับของ partner นะครับประดับยนต์ทั้งหมดเนี่ยมาร่วมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาชมทั่วๆกันเลยแล้วกันนะครับดูไปแล้วสำหรับคันนี้นะครับสำหรับโฉมใหม่ตัวนี้นะครับ V-Cross ตัวนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งคันดีกว่าสีขาวครับผมสวยมากตามมาเลยครับ โอ้เห็นคันนี้แล้วอยากได้มากนะครับเพราะว่าแต่งสวยมากๆเลยนะครับสำหรับ Highlander ตัวนี้นะครับ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเองนะครับที่มาพร้อมกับชุดแต่งเนี่ยสวยมากๆนะครับนี่เป็นแบบว่า Kevlar นะฮะกระโปรง Kevlar แบบนี้นะครับผมลาย เอฟ วัน นะครับจาก Monza Factory ด้วยนะครับผมยังมีชุดแต่งอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อนะครับของ Lenso แล้วก็ยางของ Lenso เนี่ยซึ่งเป็นแม็กที่สวยมากๆเลยนะครับผมด้านในนี้ก็บอกเลยว่านั่งสบายนะครับผมก็ใครที่แบบว่าสนใจเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของเห็นไหมออกรถใช้เงินเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับผมนี่เป็นรถที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมใครที่เป็นสายซิ่งสายแบบว่าเท่ๆนะครับต้องมีคันนี้เลยนะครับส่วนตอนนี้นะครับไม่เสียเวลาดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับบรรยากาศภายในงานนะครับรวมถึงเนี่ยการ test drive ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ test drive ด้วยตัวเองเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองติดตามแล้วกันนะครับ
ทดลองแล้วครับ V-Cross สามจุดศูนย์ ครับ รู้สึกว่าเอ่อการทรงตัวดีมากเลยนะครับ ช่วงล่างแล้วก็การขับขี่นุ่มนะฮะ แถมมีระบบฟังก์ชันที่แบบว่าระบบเบรกอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยฮะผมรู้สึกว่า เออมันมันมันดีขึ้นในในรถกระบะปัจจุบันนะครับ จองแล้วครับ เงื่อนไขโอเคนะฮะในงานดีมากเลย ดีครับประทับใจมากครับ พรีเมียมมากอาหารจัดเต็มครับ
ใช่ครับไปทดลองขับมาแล้วครับโอเคครับรู้สึกดีมากครับระบบเบรกสุดยอด แล้วก็เครื่องนิ่มเกียร์ออโต้ speed ดีระบบปลอดภัยประทับใจครับประทับใจจากที่ได้ลองขับแล้วมั่นใจมากขึ้นแล้วครับ แล้วก็มาเจอชุดแต่งก็สวยเซลล์บริการดีครับแนะนำทุกอย่างสุดยอดครับที่นี่
ว้าว โอ้โห ขอบคุณพี่สมพรมากครับ ขอบคุณมากครับ โอ้โห สุดยอดครับผม นี่คือการเปิดประสบการณ์การขับรถแบบท้าทายนะครับ ได้ test drive นะครับสำหรับรถนะครับของ Isuzu นั่นเองนะครับผมเมื่อสักครู่นี้หลายๆคนเนี่ยถ้าตามดูผมอยู่นะครับ ก็จะรู้เลยว่า โอ้โห การเข้าโค้งแต่ละครั้งนะครับ บอกเลยว่ามั่นใจได้เลยครับ เหนียวแน่นหนึบนะครับ ช่วงล่างนี่แน่นสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็ตะกี้เนี่ยได้ทดสอบนะฮะเรียกว่าเป็นเรื่องเทคโนโลยีนะครับผมที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะเราสามารถเร่งความเร็วไปโดยที่เราไม่แตะเบรกนะครับนั่นก็คือการเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินั่นเองนะครับตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่ตะกี้ลองทำดูแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆครับสำหรับเทคโนโลยีนี้นะครับดังนั้นใครที่สนใจนะครับอยากจะมา test drive แบบนี้นะครับผมก็สามารถติดตามได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อไปทางนะครับ Isuzu Siam City ได้เลยทุกสาขานะครับแล้วลองทดสอบด้วยตัวเองเลยครับอย่าเชื่อแท็กนะครับอย่าเชื่อการโฆษณาลองด้วยตัวเองครับแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันสุดยอดจริงๆนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะเราก็จะจัดแบบนี้เป็นประจำเลยนะครับผมปีหนึ่งเนี่ยหลายครั้งมากๆนะครับผมก็คุณสามารถมารับของรางวัลมากมายนะครับมาลงทะเบียนรับหมวกนะฮะได้เครื่องดื่มอาหารทานฟรีเต็มที่นะครับผมแล้วก็มา test drive แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของสลาลมแบบนี้นะครับหรือจะเป็นรูปแบบที่ทดสอบเนี่ยในบนท้องถนนจริง ๆ เลยนะครับดังนั้นเนี่ยติดตามด้วยนะครับสำหรับ Isuzu Siam City Exclusive Test Drive นะครับผมครั้งหน้าไม่นานนี้อย่างแน่นอนติดตามเลยนะครับผมแล้วมาร่วมกันนั่นเองนะครับส่วนวันนี้นะครับก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนะฮะไลค์สาระนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับรายการนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมต้องขอตัวไป test drive อีกสัก ห้าหก รอบนะครับเพราะตะกี้ติดใจมากสนุกมากนะครับผมเหมือนแบบว่าขับ racing อยู่เลยนะครับส่วนวันนี้แท็กขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ